ทำไม ทำไม ทำไมเขาถึงทำกับผมแบบนี้โอ้โห
ไปส่งพี่เขาขึ้นรถกลับบ้านสิ
ได้นะคะ ค่อยๆนะคะ
让爱当作我不该用情，如今不会再有死战。
โทษนะคะ ซีอูดบาร์ไปทางไหนเหรอคะ
ไม่รู้ครับ
คุณกำลังจะไปซีอูดบาร์เหรอคะ พอดีบาร์อยู่ฝั่งนู้นนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันพาคุณไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
ฮัลโหลปาล์ม ไม่มาแล้วเหรอ ทำไมแกไม่บอกฉันแต่แรกอะฉันถึงร้านแล้วเนี่ย คุณคะ เพื่อนฉันมาไม่ได้แล้วอะค่ะ ฉันคงต้องขอตัวกลับก่อน
คุณคะ ไหนๆคุณก็เข้ามาแล้วอะคุณช่วยทำให้นั่งสัก10 นาทีได้ไหมคะ ถือว่าช่วยฉันทำให้ยอดเถอะค่ะ ยอดของฉันวันนี้ขาดแค่คนเดียวเองอะค่ะ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกอะก็ไม่เป็นไรนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ งั้นเชิญนั่งโต๊ะนี้ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ร้านเรามีห้อง VIP ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร ฉันนั่งแป๊บเดียวก็กลับละ
นี่เธอพาแต่ลูกค้าอะไรมาเนี่ย ถ้าวันนี้เธอทำยอดไม่ถึง20,000แล้วก็ห้ามกลับบ้านเด็ดขาด
20,000ผู้จัดการคะ แต่ว่าหลังเลิกงานอะฉันต้องไปดูแลพ่อที่โรงพยาบาลต่อนะคะ ช่วยเห็นใจให้หน่อยเถอะค่ะ
ฉันเห็นใจเธอ แล้วมีใครเห็นใจฉันบ้างไหม คิดว่าที่นี่เป็นสถานสงเคราะห์ต้องคอยดูแลคนขี้เกียจอย่างเธอเหรอ
ห้อง VIP อยู่ตรงไหนคะ พาฉันไปหน่อยสิ
อ๋อ ได้ค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
เธอต้องทำให้ลูกค้าเปิดไฟที่แพงที่สุดของร้านเราให้ได้ แล้วก็โน้มน้าวให้เปิด member กับเราด้วยนะ
แต่ว่า
ไม่มีแต่ทั้งนั้นรีบไป
ห้อง VIP ของเราต้องสั่งอาหารและเครื่องดื่มเป็นเซตเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งเซตที่ถูกที่สุดก็ได้ค่ะ
คุณต้องทำยอดให้ครบ20,000ไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมถึงให้ฉันสั่งเซตที่ถูกที่สุดล่ะ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แต่ฉันก็ไม่ควรเอาเปรียบลูกค้านี่คะ
ฉันยังไม่เคยเจอพนักงานคนไหนที่คิดแทนลูกค้าแบบคุณเลยนะเนี่ย
ตอนแรกที่ฉันคิดว่ามาทำงานที่นี่แล้วอะจะสามารถหาเงินเยอะได้เป็นกอบเป็นกำ ที่ไหนได้ลูกค้ารายใหญ่ ๆ ก็ตกอยู่ในมือผู้จัดการหมดเลย ต่อให้ฉันพยายามมากแค่ไหน สุดท้ายแล้วก็พอได้แค่ค่ารักษาพยาบาลของพ่อแหละค่ะ
พัดลูกค้าเมาแล้วโวยวายใหญ่เลยรีบไปดูเร็ว
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ งั้นคุณดูเมนูก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันมา
เฮ้ยพวกมึงรู้ไหมกูเป็นใคร โธ่ไม่รู้มีใครรู้จักกูสักคน
พี่คะ วางแก้วลงก่อนนะคะ
เฮ้ย นี่เธอเป็นใครวะเนี่ย อย่าไปต้องมายุ่งกับผมนะจะไปไหนก็ไปเลยไป
ใจเย็นๆก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันดื่มเป็นเพื่อนพี่แก้วหนึ่งแล้วกันเนาะ
แก้วเดิมมันจะไปพออะไร วะ เอาไปทั้งขวดนี้เลยถ้าน้องสามารถดื่มขวดนี้หมดได้นะ เดี๋ยวพี่เปิดเพิ่มอีก10 ขวดเลย
นี่คุณมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
คุณเป็นใครอีกวะเนี่ยผมบอกแล้วไงอย่ามายุ่งกับผมไปเลยนะไป
ถ้าให้ฉันเดานะคุณเครียดเรื่องงานใช่ไหม หรือว่าเรื่องครอบครัว อ๋อรู้ละ โดนทิ้งมาสิท่า ระบายได้นะ
<laughs> จะว่าไปแล้วอ่ะหน้าคุณกับไอ้ยายผู้หญิงหลายใจคนนั้นมันเหมือนกันแน่เลยนะ <laughs> มาชนแก้วเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงเองเอ้ยเพื่อนเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเว้ยเอ้ยชนแก้ว โอ้ ทำไม ทำไม ทำไมเขาถึงทำกับผมแบบนี้โอ้โห
ไปส่งพี่เขาขึ้นรถกลับบ้านสิ
เดี๋ยวฉันไปส่งพี่ขึ้นรถกลับบ้านนะคะ
งั้นถ้าพี่มาอีกอ่ะไว้พี่จะมาหาหนูนะ
ได้ค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ
让爱当作不该用字，如今不会再有自治。
หายสั่งเลย
ยอดถึงเป้าแล้วนี่ ทีนี้ก็กลับบ้านได้แล้วสินะ
ค่ะ
พัด เครื่องดื่มที่ลูกค้าทำแตกอ่ะเธอต้องรับผิดชอบนะ
เดี๋ยวนะ ลูกค้าเป็นคนทำแตก แล้วทำไมฉันต้องรับผิดชอบด้วยล่ะคะ
ก็ลูกค้าบอกว่าเธอเป็นคนทำแตกอ่ะทั้งหมดก็50,000ฉันจะหักจากเงินเดือนเธอแล้วกันนะ
นี่คุณอิจฉาที่เขาทำยอดได้ดีกว่าคุณใช่ไหม
อ๋อคือมันดูแลลูกค้าไม่ดีเหรอคะงั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงเครื่องดื่มเองค่ะมา
ไม่ต้อง เมื่อกี้คุณบอกว่าน้องเขาเป็นคนทำแตก แล้วคุณมีหลักฐานหรือเปล่าคะ
ก็ฉันเป็นผู้จัดการไงคะถ้าฉันบอกให้มันรับผิดชอบมันก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
ได้ งั้นฉันจะขอเหมาร้านนี้ทั้งร้านเลย ยอดขายคิดเป็นของน้องเขา ทีนี้พอให้คุณหักหรือยัง
ก็พูดง่ายนะคะงั้นคุณก็จ่ายเงินมาก่อนสิ
เอะอะโวยวายอะไรกัน
อ๋อ ลูกค้าท่านนี้กินแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่ะ
เอ้าคุณซิน มาได้ไงครับเนี่ย
คุณซินเหรอ
คุณโจ๊ก ผู้จัดการของคุณบอกว่าฉันดื่มแล้วไม่ยอมจ่าย ยังไงดีคะ
นี่คุณรู้ไหมว่าคุณซีนเนี่ยเขาเป็นหุ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของที่เนี่ย คุณซีนเขาเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก คุณก็ก่อเรื่องเลยนะ
บอสคะคือว่าดิฉัน
ผมไล่คุณออก ไปซะ
เธอเป็นคนดีนะ งั้นเอางี้ เธอมาเป็นผู้จัดการแทนเขาก็แล้วกัน